รอมานานสุดท้ายก็ here we go เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับอังเดรโอนาน่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับลูกพี่ใหญ่อย่างฟราบิซิโอโรมาโน here we go confirm ว่าโอนาน่าครับจะมาเป็นนายประตูคนใหม่ของปีศาจแดง อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับสาวกปีศาจแดงครับเมื่อลูกพี่อย่างโรมาโน confirm เรียบร้อยครับว่าแมนยูคว้าตัวอังเดรโอนาน่านายประตูจากอินเตอร์มิลานได้สำเร็จแล้วนะครับทั้งสองสโมสรกำลังบรรลุข้อตกลงกัน จากนั้นเนี่ยนายประตูวัย ยี่สิบเจ็ด ปีอย่างโอนาน่าจะเดินทางมาตรวจร่างกายและเซ็นสัญญาเพื่อเป็นสมาชิกใหม่ของปีศาจแดง โรมาโน่ก็บอกด้วยว่าแมนยูครับเตรียมขอวีซ่าให้กับโอนาน่าสำหรับการเดินทางไป pre-season ที่สหรัฐอเมริกาด้วย ซึ่งสโมสรจะออกเดินทางในเย็นวันพุธนี้นะครับ โอนาน่าจะเซ็นสัญญากับแมนยู ห้า ปีครับค่าตัวราวๆ ห้าสิบห้า ล้านยูโร ซึ่งโอนาน่าจะเข้ามาเป็นมือหนึ่งคนใหม่แทนที่ของลามะดาบิดิกาที่หมดสัญญาแล้วก็อำลาทีมไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับยินดีด้วยสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ได้โอนาน่ามาครอบครองเป็นที่เรียบร้อยอือหือต่อจากเมสันเมาส์ครับรอเปิดตัวอย่างเป็นทางการแค่นั้นเอง จัดไปฮะวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม